สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ BTS หมอชิต และก็ MRT สวนจตุจักรนะครับ พาทุกท่านมาพบกับบรรยากาศล่าสุดของการก่อสร้างหลังคาคลุมทางเท้าในจุดนี้ ซึ่งตอนนี้ป้ายรถเมล์ด้านหน้าของสวนจตุจักรก็มีการก่อสร้างหลังคาคลุมทางเท้ามาถึงป้ายรถเมล์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเรียกได้ว่ารวดเร็วทันใจมากเลยนะครับ วันนี้ครับผมเองก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศหลายๆมุมมองให้ทุกท่านได้ชมกัน ไม่ว่าจะเป็นมุมมองจากสถานีรถไฟฟ้า มุมมองจากริมทางเท้าด้านล่าง และก็มุมมองภายในสวนจตุจักร ส่วนจะมีความคืบหน้าไปถึงขนาดไหน มาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า BTS หมอชิต สถานีจุดนี้จะอยู่กึ่งกลางระหว่างสถานีห้าแยกลาดพร้าวกับสถานีสะพานควาย และสถานี BTS ในจุดนี้ ด้านล่างก็จะเชื่อมต่อกับ MRT สถานีสวนจตุจักร โดยระหว่างทางที่ไปเชื่อมต่อกัน ระหว่างรถไฟฟ้า BTS ทางด้านบนกับ MRT ทางด้านล่าง ตอนนี้ริมทางเท้าริมถนนในจุดนั้น ก็มีการก่อสร้างหลังคาคลุมทางเท้าไปได้เยอะพอสมควรแล้วครับ วันนี้ผมเองก็เลยจะเข้ามาเก็บภาพบรรยากาศล่าสุดให้ทุกท่านได้ชมกัน ไม่ว่าจะเป็นมุมมองจากด้านบนในจุดนี้ มุมมองจากริมทางเท้าด้านล่าง และก็มุมมองภายในสวนจตุจักร โดยจุดที่มีการก่อสร้างหลังคาคลุมทางเท้า ก็จะอยู่ภายในเส้นสีแดงที่ผมขีดเอาไว้นั่นแหละครับ โดยจุดที่มีการก่อสร้างหลังคาคลุมทางเท้า ก็จะอยู่ฝั่งเดียวกับสวนจตุจักร อยู่ระหว่างทางออกที่ 1 กับทางออกที่ 2 ของสถานี MRT สวนจตุจักรนั่นแหละครับ ช่วงที่ผมยืนถ่ายคลิปในจุดนี้ ตอนนี้บรรยากาศก็ดูสวยงามอย่างมากเลยนะครับ ภูมิทัศน์ในบริเวณโดยรอบ เพราะว่าตอนนี้ดอกชมพูพันทิพย์ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ในช่วงที่ผมถ่ายคลิปอยู่ ก็คือวันที่ 13 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เรียกได้ว่าหลายๆท่านออกจากรถไฟฟ้ามา ก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปในจุดนี้กันหลายท่านเลยครับ สำหรับโครงการก่อสร้างหลังคาคลุมทางเท้า เชื่อมรถไฟฟ้าและป้ายรถเมล์ฝั่งสวนจตุจักร โครงการนี้นะครับใช้งบลงทุนประมาณ 16.47 ล้านบาท คนที่ใช้ขนส่งสาธารณะแล้วได้ผ่านสวนจตุจักร ไม่ว่าจะใช้บริการ BTS MRT รถเมล์ รถแท็กซี่ หรือวินมอเตอร์ไซค์ คงจะเจอปัญหาการเดินถึงกันระหว่างรถไฟฟ้าและขนส่งอื่นๆ ในช่วงฝนตกหรือแดดร้อนจัด เพราะทางเท้าตรงนี้ไม่มีหลังคาคลุมทั่วกัน ซึ่งจตุจักรนี้เป็นอีกหับในการเปลี่ยนสายหรือเปลี่ยนรถ คนได้ใช้งานกันเยอะ และมีการเรียกร้องกันมาเรื่อยๆ เลยมีแผนการสร้างหลังคาคลุมทางเท้าขึ้นมา ปรับเปลี่ยนแบบกันมาเป็นปี จนตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างแล้ว โดยหลังคาจะมีระยะทางจาก MRT ทางออกที่ 1 ถึง BTS ทางออกที่ 1 ป้ายรถเมล์หลักด้านหน้าสวนจตุจักร BTS ทางออก 3 MRT ทางออกที่ 2 รวมระยะทางนะครับจะอยู่ที่ 150 เมตร สำหรับตัวหลังคานะครับจะมีความสูงอยู่ที่ 3.25 ถึง 4.6 เมตร ทำจากแผ่น APVC โดยกำหนดระยะเวลาก่อสร้างนะครับจะแล้วเสร็จภายใน 200 วัน หรือประมาณ 6 เดือนกว่าๆทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลบางส่วนนะครับที่ผมนำมาจาก Living Sneak Peek ขอบคุณข้อมูลดีๆจากต้นทางด้วยนะครับด้านหน้าจุดนี้ก็มีการมุงหลังคาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยจากตรงนี้ถัดไปด้านขวามือก็จะเป็นทางออกที่ 2 ของสถานี MRT สวนจตุจักร จุดที่มีการก่อสร้างหลังคาคลุมทางเท้าในจุดนี้ ตอนนี้ก็มาถึงป้ายรถเมล์ด้านหน้าจุดนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยส่วนที่เป็นป้ายรถเมล์ก็จะมีหลังคาของเดิมอยู่แล้วนะครับ จุดนั้นจึงไม่มีการก่อสร้าง โดยถัดจากป้ายรถเมล์ไปก็จะมีการก่อสร้างหลังคาขึ้นมาครับ ไปถึงทางออกที่ 1 ของสถานี MRT สวนจตุจักร สำหรับสวนจตุจักรในจุดนี้ก็เป็นสวนสาธารณะระดับย่านสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจทางตอนเหนือของกรุงเทพมหานคร อยู่ในการดูแลของกรุงเทพมหานคร ด้านตะวันออกก็จะติดกับถนนพหลโยธิน ด้านทิศเหนือก็จะเป็นถนนวิภาวดีรังสิต ส่วนด้านทิศใต้และด้านตะวันตกก็จะเป็นฝั่งของถนนกำแพงเพชร 3 โดยสวนจตุจักรในจุดนี้ได้เปิดตัวนะครับเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2523 ตอนนี้ก็เปิดให้บริการทุกวันครับ ตั้งแต่เวลา 4:30 น.ถึงเวลา 21 น.การเดินทางก็มาได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถโดยสารด้านหน้าในจุดนี้รวมถึง BTS ก็มาได้ที่สถานีหมอชิต MRT เข้ามาได้ครับที่สถานีสวนจตุจักร โดยส่วนที่เป็นอุทยานสวนจตุจักรก็จะประกอบไปด้วยสวนสาธารณะ 4 แห่งที่มีพื้นที่เชื่อมต่อกัน ได้แก่สวนจตุจักรพื้นที่จะอยู่ที่ 155 ไร่ สวนวชิระเบญจทัศน์พื้นที่จะอยู่ที่ 375 ไร่ สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พื้นที่จะอยู่ที่ 196 ไร่ และสวนจากภูผาสู่มหานทีพื้นที่จะอยู่ที่ 26 ไร่ รวมทั้งหมดนะครับจะมีพื้นที่อยู่ที่ 753 ไร่ครับ งานก่อสร้างในจุดนี้ก็จะไม่กระทบกับทางเท้าด้านนอกนะครับ โดยเสาก็จะปักอยู่ในพื้นที่ด้านในของสวนจตุจักรด้านในจุดนี้เลยครับสำหรับป้ายรถเมล์ด้านหน้าของสวนจตุจักรในจุดนี้ก็เป็นป้ายที่มีคนใช้บริการก็เยอะอย่างมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยรวมไปถึงชาวต่างชาติ โดยจุดนี้ก็จะมีรถเมล์ผ่านหลากหลายสายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสาย 510 สาย 26 สาย 145 สาย 3 สาย 134 สาย 63 สาย 4-70E สาย 204 สาย 138 สาย 136 สาย A1 สาย 2-53 สาย 4-33E สาย 3-19E สาย 96 สาย 90 สาย 28 สาย 52 สาย 104 สาย 122 สาย 524 สาย 29 สาย 27 สาย 44 สาย 39 สาย 8 สาย 34 เสริม สาย 529E สาย 2-17L สาย 2-34R สาย 77 สาย 1-56 สาย 34 และก็สาย 39 ตลาดไทยครับ ส่วนตัวแอดเองก็เห็นด้วยนะครับ ที่จุดนี้มีการก่อสร้างหลังคาคลุมทางเท้าขึ้นมา เพราะมีคนใช้ทางเท้าในจุดนี้ค่อนข้างที่จะเยอะ และป้ายรถเมล์ในจุดนี้ก็เป็นจุดเชื่อมต่อที่สำคัญเลยครับไม่ว่าจะเป็นคนใช้บริการรถเมล์คนใช้ BTS แล้วก็คนใช้ MRT สำหรับข้อมูลรายละเอียดแอดก็ตอบตามตรงครับว่าหาก็ค่อนข้างที่จะยากพอสมควร ถ้าในคลิปนี้ข้อมูลน้อยไปบ้างก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาภายในสวนจตุจักรแล้วครับ ยังไงมาชมบรรยากาศความคืบหน้างานก่อสร้างบริเวณด้านในจุดนี้กันดูบ้างครับ จุดนี้ก็จะมีสแลนติดเอาไว้ตลอดแนวรั้วเลยนะครับ ส่วนช่วงที่ผมถ่ายคลิปอยู่ก็จะพบคนงานอยู่บ้างนะครับ ส่วนใหญ่ก็อยู่บริเวณที่อยู่ติดกับทางขึ้นลงที่ 2 ของสถานี MRT สวนจตุจักร ก็คือด้านหน้าจุดนี้นะครับ ถัดขึ้นไปด้านซ้ายมือ สำหรับวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวเดินทางไปจุดหมายถัดไปก่อนนะครับ และถ้าท่านใดที่เห็นว่าที่ไหนมีความคืบหน้าหรืออยากให้ผมไปอัปเดต ก็คอมเมนต์มาได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับ แต่จะสลับกันไปนะครับ สำหรับช่วงท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเรา ก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับ ที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทาง มาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ